ไงบ้างครับวันนี้
ก็เหนื่อยอยู่ครับ เพิ่มเวตขึ้นมา
เพิ่มเวทขึ้นมา
ใช่ครับ เพราะว่า
แล้วเรา มั่นใจยกไหนว่าเราเริ่มชนะเขาแล้วหรือว่ายังไงเอ่ย
ก็พอเริ่มมาเตะได้ช่วงยกสี่ก็เริ่มช่วงปลายยกก็เริ่มเริ่มเริ่มมีใจขึ้นมานิดนึง
ครับ อืม
ครับ แล้วก็มาออกยกห้าก็ รู้แล้วเริ่มมั่นใจแล้วเตะเข้าเตะเข้าไปหลายหลายแข้งอยู่
คู่ต่อสู้เราเป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็เขาใหญ่ครับ
อ่า
ยอมรับว่าเขาใหญ่เหนื่อยเลยครับกลายเป็นว่า
เหนื่อยเลยก็สี่ยกนี่เราเหนื่อยแล้วยกห้าเนี่ย
ใช่ครับ ฮึดครับ
เราเราได้อะไรที่เรามั่นใจออกไปเต้นแล้วจังหวะนั้นครับ
ได้เตะแล้วตั้งครับเตะแล้วตั้งเตะแล้วขา
ครับ คิดไหมว่าจะผ่าน
ก็ วัดดวงเลยครับตอนแรกคิดว่า
วัดดวงเลย
ใช่ครับก็ก็วัดว่าเตะไปหลายแข้งเหมือนกัน
อืม
เขาก็ออกอาการเหมือนกันครับ
พอใจการชกของตัวเองไหมวันนี้
ก็ยังไม่พอใจเท่าไหร่ครับ
สิ่งไหนที่ต้องปรับปรุงครับ
ก็อีกหลายอย่างครับเรื่อง
อืม
คือแบบเรื่องออกแข้งเรื่องอะไรก็ขยันออกอาวุธนิดนึงครับ
อ่า ช่วยพูดพูดถึงคู่ต่อสู้เราหน่อยวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็ขอโทษเขาด้วยครับเขาก็เต็มที่แล้วเขาก็มาดีเหมือนกันครับ
มา
ครับ
มาดีเหมือนกันเนาะ
ครับช่วยเป็นกำลังใจให้ชาวมะนาวด้วยครับ
อ่ะ ครับผมอันนี้ถามใครก่อนดีพี่ช้างพี่ช้างก่อนก็ได้
ครับสวัสดีครับ
อ่ามาพี่ช้างครับ
ครับผม
ช่วยพูดถึงน้องเขาหน่อยครับ
ก็วันนี้ก็เต็มที่แล้วครับก็ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าราคามันจะ เป็นรองเยอะขนาดนั้นแต่ว่าก็ พยายามบอกน้องว่าจะสนใจราคาให้เดินให้สุดนะครับก็น้องก็ทำได้ก็ดีใจกับน้องด้วยครับ
ครับ แล้วพี่ช้างเคยสงสัยไหมว่าหมดสี่ยกเนี่ยก็ประมาณสิบกว่าช่วงตัวแล้วพี่ช้างงงไหมว่าทำไมราคา
ไม่ งงงงงงครับงงครับ
เออแล้วคิดท้อไหมว่าเอ้ยยอมแล้วไม่ไม่อยากให้น้องเขาสู้แล้วเพราะว่าราคา
คือคือส่วนตัวท้อครับแต่ว่าไม่ไม่บอกราคาน้องดีกว่า
อ๋อยอมไม่บอก
ครับครับ
ไงเบียร์
ครับผม
ในส่วนตัวของพี่ช้างพอใจอะไรน้องเขาครับวันนี้
วันนี้อะครับก็ยังไม่พอใจเท่าไหร่ครับ <chuckles> ต้องแก้อีกครับ
เออ
จริง
พี่ช้างมาจากหาดใหญ่เลย
ครับผมครับผม
โอเคอันนี้มวยมวยพี่ช้างแต่ทีแรกไหมครับเนี่ย
ไม่ ใช่ครับใช่ครับ
โอเค
ก็ให้พี่โอมดูแลครับ
อยู่เอาให้พี่โอมดูแลเนาะอ่าถามพี่โอมบ้างครับ
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับพี่โอมเป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้
ก็ชัยชนะของน้องๆแต่ละคนไม่ไม่ง่ายเลยครับ
ครับ
ด้วยด้วยอะไรหลายๆอย่างผมก็ ด้วยด้วยความที่แบบทุกครั้งที่น้องสู้ผมจะอยู่ที่มุมผมจะเป็นคนที่ใส่มงคลน้องผมจะเป็นคนที่ถอดมงคลน้องเป็นคนที่พูดกับน้องคนสุดท้ายเวลาน้องออกไปสู้
ครับ
แต่ตอนนี้ผมอยู่ในอีกสถานะหนึ่งผมคิดว่าน้องๆผมเข้าใจ
ครับ
แล้ววันนี้ก็น้องน้องก็ทำได้ดีดีดีมากๆครับก็ก็ก็ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนครับไม่ว่าจะเป็นพี่เซียนมวยกรรมการหรืออะไรก็แล้วแต่คือคือผมปฏิกิริยาหลังเกมผมคิดว่าพี่ๆแฟนมวยเมื่อกี้ผมก็ไล่เดินถามครับว่าก็ก็ ใครก็ได้
ครับ
ใครก็ได้ผมก็เลยแบบดีใจครับแล้วก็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 ใจชื้นผมผมเป็นกังวลมากครับไม่ว่าเวลา
อ่า
คือน้องๆชกอะผมก็ไม่รู้ว่า
ทำไมพี่โอมไม่เลือกที่จะไปถอดมงคลและยืนที่มุมมาผมถามเหตุผลตรงนี้นิดนึงครับ
ผมไม่อยากให้ใครมองกับความตั้งใจของผมสิ่งที่ผมทำครับเพราะว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างที่ผมทำผมต้องการให้โอกาสน้องๆไม่ว่าจะเป็นน้องๆในค่ายเองหรือน้องๆนักมวยทุกคนไม่ว่าจะแพ้ชนะผมเดินเขาให้กำลังใจทุกคน
ครับ ครับ ตอนมวยจบ
ให้เขาสู้ก่อนและหลัง
ครับผม
ผมผมทำเต็มที่แล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็ ผมดีใจที่ที่พี่ๆแฟนมวยยอมรับการตัดสินของอาจารย์ต้องขอขอบพระคุณจริงๆแล้วก็วันนี้ก็น้องก็สู้ได้สุดใจครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณน้องด้วยครับ
โอเคครับพี่โอมอาชีพเท่าไหร่
ขอบคุณพี่